ปุ๊บ ปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เด็ด
นี่ตำแจ่วครับวัตถุดิบของเรา ทำเป็นวัตถุสุกก่อนครับ
นั่นเขาเอาอยู่ไอ้เจ้าอย่าพูดพิษ
ว้าว พอเปื่อยวันนี้
อ่าน้ำเติมน้ำ
รู้สึกว่าจะขายดีกว่าหมูแล้วน้ำ
วัวต้มตอนไหน น้ำแห้งตลอด
สวัสดีครับ Kiatnamkin ครับเลาะไปทั่วถิ่นหากินกับชาวบ้านครับวันนี้ครับ ไปก้านเขียดไต้เขียดครับพี่น้องครับ ไต้เขียดมาต้มครับวันนี้ มา มีสามคนเนาะ
สามคนครับวันนี้
สามคนครับ นี่เจ้าเจ้าของบ้าน
ไปสิมาล้อมเมืองครับวันนี้
อือหือ ไผ่สีหมาน
ครัว ครัวระยำเราไม่อยู่วันนี้ไปเที่ยว
แล้วก็ มือกล้องของเราครับ วันนี้ไปสามหน่อครับผม ได้ไม่ได้ ดูครับ ตั้งหม้อ รอ <laughs> ล่วงหน้าแล้ว มันเป็นภาคบังคับมันต้องได้ครับผม วันนี้เราจะไม่กินต้มไก่นะครับ เราจะกินต้มเขียด พร้อมหรือยัง
ไปพร้อม
โอ้พร้อมพร้อม
สู้
รอครับพร้อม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 แล้วแล้ว มาถึงเวลาที่ จะไปดูความสามารถครับฝีมือ สองคนได้เท่าไหร่
เอาโชว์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 
เบิ้งพี่น้องครับได้เท่าไหร่เอาลองลองลอง
ความลงเร็วๆเลยความเลยเออความเลยความเลยบึ๊บ
ไอ้นี่ระบบ ไอ้นี่ระบบ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เด็ด เดี๋ยว
โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเบิ้งของ Kiatnamkin ได้ป่ะนี่ ของสองคนนี้ได้เท่านี้แล้ว Kiatnamkin ได้เท่าไหร่
อือฝีมือทำมือดิวะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเขียดบ้านเฮา
โอ้ ส่วน Kiatnamkin โอ้ย ไม้คัดไม้หัวหมันอย่างดีพอเลย
จะมามัน
โอ้เป็นตะมานแท้คัดในหัวมานกันเนาะ
อืม นับได้หนึ่ง อึ้งซ้ำป่ะนี่
ไม่ยังเลย
อึ้งบ่
โอ้ไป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 เดี๋ยวเอามัน
เอาไปเอาเลยกินเลย
โอ้ยเอาไปทำมันห้องให้ฟังหรอวะ
เสร็จแล้วป่ะนี่ สอง
เขาเขียนมาแกงโบนี่ เขียน
ของ Kiatnamkin
เขาดิ
ได้แค่นี้แหละครับ
โอ้ ย
ยอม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 ครับ ท่านผู้ชมครับต้องยอมรับ
บ่แม่นมือของ Kiatnamkin มือนี่
ที่ Kiatnamkin มาทุกวันเพราะว่า ฝีมือไม่มีนี่เอง เลยตามมากินกับนำมากินกับ
สาเหตุ
ชาวบ้าน
สาเหตุที่
ฮะเขาบอกอยู่เจ้าอย่าพูดพิษ
เป็นยังครับเป็นยังครับ
อืมน้ำโต
ม้วน
มันทารุณมันโพส
ช่วงนี้ก็
อ่า
จะมีเครื่องเสียงครับดังๆจังน้อยครับว่าพรุ่งนี้เขาจะมีงานบุญครับเขาลองเครื่องเสียงตอนนี้ครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนจังน้อยครับผมเสียงเพลงครับผม ต้องระวังอีกครับลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์ล้วนๆครับ
โอ้บ่น้อยบ่แม่นน้อยเด้อนี่
รับประกันความอร่อย
มันบ่เปื่อยน้ำน้อยนี่กว่า
โอเคครับผม มวนได้เสียง
หาก่อน ข้าพ่อนอยู่
เพิ่มเติมความนัวครับ อูมามิกว่าอูมามิอีกว้าว พอเปื่อยวะนี่สุดยอด
บ่ได้ตื้มน้ำบ่
พอดีซดน้ำสุดยอดเลย
มันแข็งไม่เกี่ย
มีตำแจ่วครับวัตถุดิบของเรา ทำเป็นวัตถุสุกก่อนครับ โอ้เพชรเป็นตาเพชรด้วยนี่
มัดเท่านั้น
โอ้ นึกว่าเพชรอันอ่อนนะสะดอกแม่นด้วยนี่ เพชรหอมแดงกระเทียม หอมตำแจ่วครับ ครับ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับ ขอให้เขียดทุกตัว ลงสู่ถ้วยของเราครับ
เท่เลยบ่
นี่รถ
สามหน่อสามมุม
โอ้มันหลายพุด
นั่นเป็นน้ำมันละลด
ใส่องค์ต้องอยู่พี่น้องอีกน้ำ โอ้ย
เทที่น้ำมันฮะ
เหลืองอยู่น้อย
เอาแต่ต้น
เบอ
โอ้ย สิบ่ได้เลย น้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้นเลย
อืม เดี๋ยวมันล้น
โอ้
เทออกเลยวะ
เดี๋ยวมันล้น
มีแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ก่อนล้นเนาะ
โรยครับโรยเลยครับ อืม นี่เจียวครับ เจียวที่ไปตำ ที่ เมื่อกี้นี้ ที่ พริกจีครับหอมกระเทียมจีนะครับ เราจะใส่ น้ำต้ม
การขึ้นมาแล้วก็มาต้มนี่มันแสบขนาดนั้นเนาะ
นี่เจ้าของ ครัวระยำเพิ่นชอบ มักแจ่วขมนะพี่น้อง
ขาดบ่ได้เจียวผม
พี่น้องครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เครื่องเสียงที่เพิ่นทดลอง ตอนนี้ก็ปิดเลยครับ ก็มีเสียงแค่ นี่ครับ เสียง ที่ล่อแมงครับเปิดเสียงล่อแมงอยู่
ตังบอก
กินไปด้วยก็ ทำงานไปด้วยครับล่อแมงไปด้วย ถือว่าบ่ดังบ่ดังโอเค
ไม่แม่ก็บ่
ไม่รบกวน
แม่
ไม่ พอติดลิขสิทธิ์ก็พอแล้ว ตอนนี้เริ่มต้นได้แค่นี้ครับ เอา เป็นไงรสชาติ
โอ้เสียดายพักคนฮอร์โมนมื้อนี้เบื่อบ่บ่น่าจะเบื่อนะ
สุดยอด
เบื่ออยู่บ่ ฮ้อนตีเนาะ
โม่มโม่มโม่มมันต้องโม่ม
อ๋อบ่ บ่เอาไส้เอาเครื่องในออกบ่
บ่
อ๋อ
โม่มเลยนี่ใส่น้ำจิ้มเข้าไป
เคี่ยยำนี่บ่ บ่มี ขี้เดือนบ่มีไส้เดือนเนาะ
อืม
บ่กินไส้เดือนเนาะ กินนี่มันกิน
เข้าบ่ได้มาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เพิ่นชิมก่อน
อืม
อยากกินจังเลยวันนี้ แต่แต่ ไทยก่อนไทยก่อน เป็นตากล้องก่อน เอา
อืม
รู้ว่าไม่ได้กินข้าวมาวันนี้
<laughs> เข้ารอบดึกเด้อ
<laughs> บ่ดึกบ่เดครับสามทุ่มครับ สามทุ่มสำหรับ หน้าร้อนเดือนมีนาถือว่าไม่ไม่ดึก บรรยากาศก็เออ พอ อยู่ได้ไม่มี ความร้อนไม่ต้องอาศัยพัดลม
อากาศเย็นมื้อนี่
เย็นก็พอใช้ได้ อีกอย่างก็ยุงบ่รบกวน
อืม ว้าว ร้อนกินร้อนแซ่บ
โอ้ยต่อยข้าวเจ้าก็มีเด้
อ๋อ ติดมาตัวนึงเลยครับตัวนี้ ตั้งไว้สองธาตุครับล่อแมลงครับล่อแมงครับแมงซอนครับ รบกวนนิดหน่อยพี่น้อง คือไง
อร่อยแซ่บ
เจียวดิเจียวดิจำมันถึงเจียวได้เจียว
เออกับเจ้านี่
เจ้ามัน
เจียวไปได้กับเจียวขมได้
อยู่แต่เจ้าผมเจ้าอยู่เนี่ย
ตีขมตัวนั้นไปละ
เอา เจ้าเมื่อกี้นะที่เรา
เนี่ยนี่
ที่พริกนะ
นี่ตัวเนี่ย
เอารถเนี่ยตอนค่อยเอาไปได้ใส่บนรถเนี่ย
เออ ที่พริกดิบนะพริกดิบอืม
มันบ่มีมะขามเปียกใส่ มะขามเปียกใส่เป็นเอเล่เลยแหละ
พักเด้อบาทเนี่ย มาเด้อคนอยู่ทางไกล
ทางไกลข้างนอกประเทศบ่
อืมกรุงเทพ กรุงไทย ต่างประเทศ บรรยากาศบ้านเฮา พัก
โอ้กินองขาวนี่เหรอ
อืมขานี่แล้วมอง
อืม
อืม
มันกินหัวมันเลยเนาะ จงไว้ให้ตะเกียบน้ำกินตะกินเนาะหัวมันนะ
เออกินได้หัวเจ้า
<laughs>
ว่านั่นใจ Kiatnamkin แล้วว่าเมื่อคืนนี้มักหัวกับห่างอะไร
อืม
จัดให้เราเลยมาหัวกูห่างนะ
ครับครับครับ
เขียดนี่จะข้าวจังหน่อยเนาะ บ่มันตกเกข้าวได้เขียดนี่บ่ได้
รสชาติใดกาดนะ
จะได้ไป ไปทิ่มอึ้งไปเฮ้ย
คิดกระตัน
มันไม่อึ้งหรอก
อืม งามเก็บคิดน้อยไปเก็บหัน
ขาถ้วยครับขาถ้วย อือ กินได้ไหม
มุม
กินมันทัน ผมว่า
ตองฮอนๆนี่ครับ
อืม
เหมือนก็ ริมทุ่งนาอย่างมันโอ้ ร้านขึ้นมาแล้วมาต้มกินเลย ครับ
กินแต่ของสดๆเลยเนาะ
อืม
ว่านี่ก็ปลาสดๆ
เออที่เฮาบ่ยากเฮาก็ อืม
เอากินเทน
ถ้า ถ้าบ่เห็น ถ้าเป็น เฮาดูเครื่องในมันครับพี่น้อง ท่านผู้ชม อะไรที่ว่า เราไม่อยากเราก็ดึงออกพี่น้องครับ
มันแบบลูก
ให้
ดึงออก
นี่มันใจโซ่บนเนาะ
อืมโอเคครับ อันนี้ว่า ผ่านครับ
ไปมาให้แต่กูสู้เจ้าขมนะตอนนี้
แม่
มาที่บอกสูตรให้ ขายเคล็ดลับให้ ให้ตำเขือเด้อ เขือหนังเค็ม เตาะเตาะใส่บีจะหน่อยแบบนี้โอ้ย แซ่บปะแซ่บ
กินอย่างเข้ากันอำล่ำหมดเลย นั่น มัน
โอ้น้ำขายดีฮะน้ำนี่
เออ
อืม
ปันเท่ๆที่มันเนาะน้ำเนาะ
หรือว่ามันน้อยไปเลย <laughs> นั่น
อืมจะเข้าตัวไหน
บ่เข้าหรอก
หลายแท้
อืมน้อยๆนึง แก้วเดียวแก้วเดียว โอ้ยมื่นต้องถามอบตก่อนนะมื่นเนี่ย
ปลาดุกกระแซบ ปลาดุกทอด
บ่คักคืนนี้ตอนเอามากลางคืนอย่ามาปิ้งเลยนะ คักแบบนะ อันนี้มันตายเลย
อืม
มันตายมันก็โตออกมา
อ๋อ
ในโลกอุ่นตัวนะ ไอ้เจี๊ยบคือตัวพี่ไอ้เจี๊ยบ ในโลกมองภาษาทำไมเอาออกเอาออกตัวนะฮะ
อ๋อกันกันมาเอ้าเดี๋ยว
บ่ออกเลย มาพี่
เดี๋ยวกันเอาเดี๋ยวกันอ๋อ
บ่บ่บ่
อืม
จะอุ่นอุ่นเลยเนี่ย
นี่บุญวัฒนาของ Kiatnamkin ครับโอ้ย มีทุกคน ฮักคนห่วงแหน ย่านจะไม่ได้กินของดี พี่น้องเอ้ย ขนาดไปหาเขาเจ้า ไปน้ำกินน้ำเพิ่นเพิ่นก็ยังหามองดีๆอัน สิ่งดีมาให้กิน ตักซิว่าจังไดเอง
หมูเขาได้ เป็นเครื่องทุงเหยงเกียรน้ำกินเขาได้สองตัวโอ้ยทำพ่อน้ำกินน้ำเขาหาแล้วแบบนี้
ได้สองตัว
กำลังไข่อยู่นะครับ เข้าท่าอยู่ Kiatnamkin ก็ขอกินนำ
อืม สาวขอบคุณนะมันก็
น้ำไป
น้ำปลาแดก
อืมไปได้ต้มทำไปได้ปรุงมันจะปรุงเอา
เข้มอยู่บ่นี่
พอดีนัว ก่อยเลยก็ได้ เอาไปมาผสมน้ำนี่เด้อครับ น้ำต้มเขียดเด้อครับ
เรื่องเทบ่หมดอ่ะ
ตอนคอดีขนาดเลย
อ้าน้ำเติมน้ำ อืม
รู้สึกว่าจะขายดีกว่าหมูแล้วน้ำ
ว่าต้มตอนไหน น้ำแห้งตลอด
นี่ฮะ
โน่
อืม
อืม เซฟเหรอ
กินต้นแต่แม่กินแต่น้ำเลย
แต่น้ำเพิ่มต้นแล้วเว้ยเนี่ย
โอ้ เบิ่งพี่น้อง ท่านผู้ชม ข้าวก็เหลือติบเดียวอยู่นี่ ปุ้ยครับปุ้ยแน่เลยต้มเขียดมือนี่ <laughs> พร้อมกันเลย
กระดูกมันเก่งไป
โม่ลองแซ่บ บดีครับทำ
งานขัดแย้งกันแล้ว
บ่แข็งหรอก
ซักมันมุนละมุกเขาว่า
อ่ะตรงนี้แล้วสุดๆแล้ว
บ้า หลังๆมาก็จะเข้มบอกเข้มบอก
อืม เบิ่งดีดูน้ำมัน คือน้ำ ข้าวมันไก่เนาะ นะ มีใบมะขามอ่อนไส้เนาะ ใบมะขามอ่อนไม่มีครับวันนี้ครับ มันไม่ใช่ฤดูมันครับ
ขามเปียก
ช่วงนี้ฤดูใบไม้ร่วงแต่มันยังไม่ผลิเลยครับ ก็เลย ใส่ มะขามเปียกเนาะ แต่
มะขามเปียกก็เกือบบ่ได้ไปเก็บหนูกินจนหมดตกลงมา
<laughs> ไฮไลท์คือหยัง ไฮไลท์คือ ของแท้ครับไฮไลท์ของแท้ สามกิ่งวะ
สามใบ
สามใบ
โอ้จะเข้มอะไรต่อเลยบัดนี้
<laughs>
หมอ
มันเย็นมากก็จะให้เข้มกว่านี้แล้วผมว่าเถอะ มองเมื่อคืนนี้ต่อจากเมื่อคืน
โอ้ สุดยอด <laughs> เมื่อวานนี้ตกลงกันสิบปี ลาบนกครับผม แต่วันนี้มัน เกิดอันอุบิเหตุครับ เลยจัดเมนู ที่ บนหน้าว่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่า บรรยากาศมันหนาวครับอันนี้แต่เขียดมันก็ออกให้เราอยู่ ขอบคุณเขียดที่ออกมาให้เรากิน <laughs>
มันฟุกแน่เป็นได้พอต้มมันน่ะท่านละเว้ยต้มน้ำก่อนจะเฮ็ดอีกเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ฮะ
ถูกต้องข้างหม้อไว้ก้อนนี่บนหน้าเฮ็ดนะ
เกือบผิดสูตรเลย
ท่านผู้ชมครับบนหน้าเฮ็ด <laughs> ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ในเวลาที่ กับไผ่กับมันนะครับ เอาเอาขึ้นยังบ่กลับเนาะยังกินอยู่ แต่ผมก็สิเมื่อเลยครับนี่ Kiatnamkin
มุมปุ๊บมุมปุ๊บมันบ่มีตัวเนี้ยเลยบัดนี้
กับพี่ตองครับ
ครับ
ครัวระยำครับ แล้วพี่ต่อย ยังกินอยู่ครับ เอาให้เวลาคนกินแต่ ก็สิขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับปิดคลิปแค่นี้ครับผม มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ มื้อหน้าเจอกันใหม่เมนูใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามครับ